นี่ครับทีมงานว่า ปลาบ่เขาว่าสันว่าเมื่อวาน สะพานมูลนี่ครับ หมายที่ได้ปลาใหญ่ ได้ปลาหลายๆแล้วพี่น้อง <laughs> ทีมงานมาเมื่อวานว่าปลาบ่เขาว่าสันว่าแม่นบ่ <laughs> ต้องลองครับต้องลองวันนี้ต้องลอง จัดเลย <laughs> มาใหม่ก็พี่น้อง หมู่บ้านเขาคือว่าป่าบ่เขา <laughs> เดี๋ยวลองลองเบิ่งกันครับ มันจริงไหม เออ ปลาคือสิบ่เขา กินมือเดียวที่ปลา ดึงบ่ออก ทีมงานมาเมื่อวานว่าป่าบ่เขาพี่น้อง บ่พากันได้ป่าบ่นะ ว่าจังซั่น เฮาก็ต้องมาลองตัว เคยกินเป็นเกาโลสิบโลนี่ บ่เข้าซะเลยเป็นไปได้บ่ เออเออเออ เป็นไปได้ไง เดี๋ยวสวมเงียกันพี่น้อง นี่คือว่าปลาบ่เขา เดี๋ยวสวมเงียกันพี่น้อง เนี่ยใส่กับหัวหันนี่แหละครับบ่ได้ใส่แนวอื่น ใส่หัวหัน ถือบ่มองอ่ะ นะป่า วันนี้แดดดี บรรยากาศได้ ว่าฟ้าบ่เขานี่เป็นไปได้จังไหนพุ่น มา เจอกันหน่อยสิ เดี๋ยวขอชมผลงานครับ โอ้เป็นปลาหน่อยกวนพี่น้อง <laughs> หน่อยป้อยครับ ปลาหน่อยเขากวนครับ เงี้ยอ้อยหลายคนบ่ ทีมงานมาอ้อยเงี้ยไปหลายคนแล้ววะ ปลาหน่อยเต็มเลย ปลาหน่อยเพียบเลยครับ ปลาใหญ่บ่ท่านเห็นปลาใหญ่บ่ท่านเห็นเขา โอ้ดีน้ำนะครับบรรยากาศดีมัน บรรยากาศยังดีเลย รอชมไปเรื่อยครับ โอ้ปลากระแยงเขาพี่น้องบ้านเนี่ย <laughs> เอาปลากระแยงหน่อย เอ้ย เบิ่งครับ หีบกูไข่อองลองเลยกินยังบูเนี่ย <laughs> เอาเอาไปก่อนครับ อ่ะพี่น้องกำมังเขาแล้ว ตัวสวยๆครับเนี่ย นะ ว่าปลาบ่เขา เนี่ยได้ละตัวหนึ่ง เจ้า อ่ะนกเขาใหญ่กับมาแล้วพี่น้อง ไอ้ นกเขาสวยๆครับ โบโบเลย เดี๋ยวก่อนนะใจเย็นๆนะไอ้หนู เดี๋ยวปลดเบ็ดกันครับ อ่ะครับ ค่ำแล้ว ได้เวลากลับบ้านแล้ว เดี๋ยวไปชมผลงานครับ ทางลงพี่น้องเอ้ยโหดมาโหลั่นเลย เพิ่นว่าป่าบ่เขานะ แม่นบ่นอ อ่ะ เดี๋ยวมาชมผลงานครับ ที่ได้หน่อยได้หลาย บ่รู้ดอกมัน โอ้โห โอ้โหนี่ครับปลาบ่เขาเขาเถอะ แม่นบ่ปลาบ่เขา คนน่ะ เอ้ยยกบ่ขึ้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ไป ไปเบิ่งต่อครับไปเบิ่งต่อข้างบน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง โอ้ยมาเกี่ยวหากันยังเนาะ เอ้ย มันแห้งหนัก โอ้โห ไปหมดแล้วครับไปรถเลย เฮ้ย เฮ้ย บากลำบนบ่ เพื่อนคือว่าป่าบ่เขา เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ มันก็เข่าอยู่เลยล่ะพี่น้อง โอ้ล่ะ ป่าไหม เงียบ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 อยู่ นี่ปลาเพียสองตัว ยาวอาลาดอยู่ เฮ้ย จังหมานคือเขาครับ เอากระสอบปุ๋ยมาใส่พี่น้อง ต้องใช้กระสอบปุ๋ยละ เออ หนึ่งกระสอบปุ๋ยคือเก่า ฮะ เป็นคือว่าป่าบอกเขา ที่ว่าฮอตตัวมาโอ้ย บ่ได้ตัวเด้อ ทีมงานเลย น่ะหนึ่งกระสอบปุ๋ยคือเก่า มัดปาก <laughs> ไป กลับบ้าน